สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไปที่มาบุญครองกับสยามนะครับ วันนี้มา challenge ตัวเองนิดนึงว่ากะว่าจะใช้เงินให้อยู่ในงบ 300 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ สามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ก็จะกะว่าจะไปกินข้าวกินอาหารหลายๆร้านนะครับ นะก็เดินมาถึงมาบุญครองนะครับ ใกล้ๆและตรงนี้เป็น ทางขึ้นนะครับ เพื่อข้ามถนนไป มาที่ร้านแรกชินคันเซ็นซูชินะครับ ผมเลือกเป็นเมนู ชุดคาราอาเกะเทริยากินะครับ ราคา 99 บาท นี่มาดู ว่าเราก็ต้องสั่งน้ำด้วยนะครับ ก็เลยอยู่ที่ 121 บาท มาดูหน้าตานะครับ น่าทานมากเลยนะครับ นี่ นะครับ มีผักให้ด้วยครบ 5 หมู่ทุกอย่างนะครับอาหาร ฉ่ำมากนะ แล้วก็มีโปรของ Samsung Galaxy Gift นะครับของนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับซูชิ 1 แถม 1 แต่ต้องโชว์บัตรนักศึกษาด้วยนะครับ เวลาจะใช้ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ชั้น 5 กันนะครับก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปครับ เรามาถึงร้านแล้วนะครับ อ่านว่าชื่อร้านมิกเชนะครับ น่าจะมาจากภาษาจีน แน่นอนว่าผมก็เลือกเป็นเมนูนี้นะครับไอศครีมวัฟเฟิลโคนนะครับ ราคาแค่ 15 บาทคุ้มค่ามากๆ นอกจากนี้ที่ร้านก็ยังมีเมนูน้ำและอื่นๆด้วยนะครับ นี่หน้าตาเป็นยังไงน่าทานไหมครับ พอทานเสร็จผมก็คอแห้งก็ต้องดื่มน้ำที่ได้จากชินคันเซ็นซูชิเมื่อกี้นะครับ ไม่รอช้าไปร้านที่ 3 กันเลยนะครับ เป็นร้านอัมพลเบอร์เกอร์นะครับ เป็นเบอร์เกอร์ฝีมือคนไทย ร้านนี้อร่อยมากๆนะครับ เมนูเบอร์เกอร์มีมากมาย แต่ว่าแน่นอนวันนี้ผมต้องการราคาถูกๆ ผมก็เลยซื้อเป็นตัวนี้ครับเฟรนช์ฟรายขนาดกลาง medium size 55 บาทนะครับ พอเราเลือกเฟรนช์ฟรายเสร็จเราต้องมาเลือกรสนะครับ ผมก็เลือกเป็นรสต้มยำนะครับ ดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไง นี่น่าทานไหมครับ โอ้โห เฟรนช์ฟรายที่นี่นะครับจะรู้สึกว่าจะกรอบนอกนุ่มในนะครับ จะคล้ายๆกับมันที่แบบพวกกล้วยแขกอะไรเงี้ย ใครเคยไปกินมันที่ร้านกล้วยแขกก็จะลักษณะอย่างนั้นเลยนะครับ กรอบนอกนุ่มในมากๆ อร่อยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหลือบไปเห็นตู้ขายน้ำของร้านนี้นะครับ ก็สะดุดตากับเครื่องดื่มตัวนี้นะครับ เป็น คล้ายๆนมเปรี้ยวนะครับของเกาหลีนะครับ ก็เลยอยากลอง ชิมสักขวดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองหยิบมาชิมดูนะครับ โอเค จริงๆชาเขียวฮารุก็น่าทานนะครับ แต่ตัดสินใจเลือกอันนี้แหละครับ ก็ชิมดูแล้วก็รสชาติหวานปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะครับ มันก็เหมือนสไปรท์ใส่ นมเปรี้ยวประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่ามันใช้แบบส่วนสารทดแทนน้ำตาลก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะครับ ผมขึ้นมาตรงนี้นะครับที่ชั้น 7 เนี่ยมันมี ไลฟ์ที่ตู้ปลาของ BNK พอดีเลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมกันนะครับ น้องกำลังไลฟ์สดอยู่เลยนะครับ นี่แฟนคลับกับพวกช่างภาพ มากมายเลยนะครับ ครับเดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนี่นะครับ ครับ บรรยากาศคนเต็มไปหมดเลยครับ นี่ผมถ่ายรูปน้องๆมาด้วยสักรูปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่อื่นนะครับตอนนี้ผมก็ออกมาจากมาบุญครองและเป็นเวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลอง เดินต่อไปดูนะครับ ว่า จะเดินไปที่สยามซะหน่อยนะครับ ระหว่างนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆมาชมดูนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นทางเดินข้างนอกของมาบุญครองนะครับเดี๋ยวนี้เขาทำดีนะครับเป็นเหมือนสกายวอล์กแล้วก็ เชื่อมโยงกับหลายๆร้านเลยนะครับสามารถเดินตรงออกมาได้จนไปถึงสยามได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปข้ามสะพานลอยตรงนู้นนะครับ นี่เห็นคนเยอะๆตรงนี้ก็เป็นร้านตีน้อยนะครับ สาขานี้คนเยอะมากนะครับที่ MBK ใครๆมาต้องมารับคิวก่อนสักชั่วโมง2ชั่วโมงเลยครับ คนเยอะมากๆเลย ข้างนอกมีน้องนักเรียนกำลังร้องเพลงเปิดหมวก นะครับนี่เราก็ผมเข้าข้ามมาถึงสยามแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังเดินต่อไป เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวข้ามถนนไปตรงโน้นนะครับ โอเค ข้ามมาแล้วนะครับเป็นลานกว้างเลยนะครับตรงนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ กว้างเลยนะครับ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันสักหน่อยนะครับ ที่สยามตอนค่ำๆแบบนี้ ไฟกำลังสวยๆนะครับ ช่วงนี้ ร้านดาเมเชียนเมื่อกี้ผมเคยกินแล้วนะครับ อันนี้ร้านอะไรก็น่าสนใจนะครับ นี่ตอนนี้เราเดินมาถึงเซ็นเตอร์พอยต์นะครับเดี๋ยวผมจะเดิน ต่อไปที่สยามสแควร์วันนะครับมันจะมีทางเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆประมาณชั้น3นี่นะครับ ก็จะมีทางเชื่อมไป นี่ทะลุไปที่ชั้น3ของ สยามสแควร์วันนะครับ นี่ครับ จะมาโผล่ตรงนี้ที่สยามสแควร์วันชั้น3 นี่ครับร้านที่ผมจะมานะครับก็คือร้านนิโกะแอนจุดจุดจุดนะครับ ก็ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับก็เป็นร้านที่เงียบสงบดีนะครับ บรรยากาศดีมากมีที่ชาร์จโทรศัพท์มี พื้นที่ให้นั่งมากมายนะครับ ดีมากๆสำหรับคนที่จะมานั่งอ่านหนังสือหรือว่า มาพักผ่อนนะครับ นี่คือเมนูที่ผมเลือกนะครับก็คือ เบอร์รี่โยเกิร์ตนะครับไม่ใช่สิเบอร์รี่สมูทตี้นะครับ นี่แต่ว่า ราคาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูว่าจะเกินงบหรือเปล่านะครับ โอ้ราคาอยู่ที่115 บาทนะครับ นี่เขาแถมไอชาเขียว ฮารุที่อยากกินอยู่พอดีเลยนะครับขอบคุณพระเจ้าเนี่ยแต่ราคามันอยู่ที่115 บาทเกินงบไปหน่อยหนึ่งนะครับไม่เป็นไรตอนนี้ก็กระเป๋าผมก็เลยเต็มไปด้วยน้ำต่างๆมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศอีกนิดนึงนะครับตอนนี้ นี่ครับก็เหมือนร้านเขาจะขายพวกเครื่องแก้วจานอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงณตอนนี้นะครับ นี่ครับลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะครับ นี่ก็ figure ตัวละครจากเรื่องสารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆนะครับก็ bye bye ทุกท่านนะครับ